ของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ คือเป็นวันอังคารใส่เสื้อนะคะ สีบานเย็นเหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันอังคารนะคะ เราก็จะมีผ้าคลุมไหล่สวยๆงามๆนะคะ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เพิ่งมาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ วันนี้อากาศเย็นๆนะคะ ช่วงนี้เย็นๆเราก็จะมีผ้าคลุมไหล่ดีๆงามๆสวยๆมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพนะคะ วันนี้วันนี้นะคะ วันนี้เรามีผ้ามาสวยงามมากนะคะ มีแต่ลายใหม่ๆทั้งนั้นเลยเราก็จะมาจัดสรรให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ ในราคามิตรภาพเรายังไม่ปรับราคาเลยนะคะ แต่สินค้าปรับขึ้นแล้วนะคะ แต่เรายังไม่ปรับแล้วก็ขอตึงอยู่ในราคาเดิมที่เรามีนะคะ วันนี้เราจะเป็นผ้าคลุมไหล่ เอ เอ พรีเมียมผ้านิ่มนะคะ ลายลูกแก้วนะคะ สีตะกอนะคะ ผ้านิ่มนะคะ เป็นผ้าครามของจังหวัดสกลนครของเราโดยตรงนะคะ จากผืนละเก้าร้อยเรายังมาปลด ลดราคาให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ห้าร้อยแปดสิบนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องอยากได้ห้าร้อยแปดสิบก็มีถุงแก้วแถมโลโก้นะคะ ผ้าอีกห้าร้อยแปดสิบเนาะ แต่เราจัดชุดเป็นเซ็ตให้หกร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามานะคะ รับเป็นเซ็ตก็ได้นะคะ เซ็ตละหกร้อยบาท หรือจะเอาแต่ผ้าก็ห้าร้อยแปดสิบนะคะ พ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้เรามีสินค้าดีๆมานำเสนอให้ท่านนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา เพราะว่าเพื่อนๆก็กลับหมดแล้ว วรดาจะยกให้พ่อแม่พี่น้องสวยงามที่สุดเลยนะคะ นำเสนอผืนแรกนะคะ ลายนี้มีผืนเดียวนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ ดูคัดสรรเป็นขอบขาวนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมากนะคะ ขอบขาวลายใหญ่ด้วยนะคะ มีผืนเดียวนะคะ ผืนนี้ลายใหญ่นะคะ วันนี้สินค้าของเราดีมีจริงพร้อมขาย หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามาเลยนะคะ วรดาขอนำเสนอให้ท่าน number หนึ่งนะคะห้าร้อยแปดสิบจากผืนละเก้าร้อยเนาะ จัดสรรจัดโปรให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยแปดสิบนะคะ หากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ ก่อนอื่นพ่อแม่พี่น้องดู อี พี หรือดู YouTube ของวรดาดูด้านบนนะคะ เป็น อี พี จะเป็น อี พี ที่พันกว่าแล้ว อันนี้คือ number นะคะ ขอให้ท่านเข้าใจและก็ท่านดูตรงนี้มันจะโอเค ท่านจะเข้าใจนะคะว่าสินค้าของเราไปตาม อี พี นะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งกว้างนะคะห้าร้อยแปดสิบเท่านั้นนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าสวยจริงๆนะคะ อันนี้คือ number หนึ่งนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วรดาจะคุมไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ number หนึ่งนะคะ number หนึ่งนะคะ สวยแท้แน่นอนแบบนี้นะคะ สินค้าของเราโอเค ถ้าอากาศไม่หนาวมากแล้วก็คุมแบบนี้สวยๆใส่สบายกลับไปเลยนะคะ แล้วก็เราก็เอากิ๊บสวยๆมาครับตรงนี้ก็โอเคแล้วนะคะ อันนี้คือ number หนึ่งนะคะ ต่อมาเป็น number สองนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋าสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้อันนี้คือ number สองรอบที่แล้วเคยมานะคะ เป็นลายใกล้เคียงแต่สินค้าไม่ใช่ลายเดียวกันทั้งหมดนะคะนี่ค่ะสวยค่ะ สินค้าของเราจะแปลออกมาสินค้าของเราจะปรับออกมาเรื่อยนะคะ เพราะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้คือ number สองสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายจริงๆนะคะ อากาศเย็นๆนะคะ ซื้อไปฝากไปต้อนเป็นของแจกของแถมของสมมาให้พ่อแม่พี่น้องได้นะคะ หรือลูกหลานมาเยี่ยมช่วงสงกรานต์ปีใหม่ใกล้แล้วนะคะ เราก็ให้ลูกหลานไปเลยนะคะ เพียงห้าร้อยแปดสิบเท่านั้นนะคะ หรือหากท่านอยากฝากเพื่อนๆอยู่ที่ต่างจังหวัดก็ได้นะคะท่านโทรหาวรดาเอาที่อยู่มาวรดาก็จะจัดให้นะคะ ท่านส่งที่อยู่มาให้วรดาเลยนะคะวรดาจะส่งไปให้เลยโดยที่ท่านไม่ต้องไปเองนะคะ โอเค ลายนี้ก็สวยนะคะลายนี้เคยมาขายไปแล้วนะคะ เป็นครามเข้มสวยนะคะวันนี้ลายนี้มีผืนเดียวนะคะท่านคะขอให้ท่านดูดีๆมีผืนเดียวนะคะลายนี้สวยแท้แน่นอนนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งกว้างนะคะ ใหญ่ยาวกว้างแท้แน่นอนเลยนะคะ ในราคาห้าร้อยแปดสิบนะคะถ้าท่านอยากยกเป็นเซ็ตก็หกร้อยพร้อมกล่องนะคะสินค้าของเรามีแท้แน่นอนสีสันสวยงามงานละเอียดเลือกคัดสรรมาแล้วนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ จัดโปรคัดสรรมาแล้วนะคะจัดโปรคัดสรรมาแล้วนะคะห้าร้อยแปดสิบเท่านั้นนะคะสินค้าของเราโอเคสวยทุกผืนทุกลายนะคะ ต่อมาเป็น number สามนะคะลายนี้ก็สวยนะคะ number สามลายนี้ก็งามวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะจัดโปรให้สุดๆเห็นไหมคะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะเห็นไหมคะแต่ละลายทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยค่ะมาใหม่ทุกผืนนะคะในนี้มาใหม่ทุกผืนอากาศเย็นๆนะคะอากาศเย็นๆ เดี๋ยวนะคะ หนึ่ง สองสามผ่านไปแล้วเนาะ อันนี้เป็น number สี่นะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายลายใหม่ๆแปลกๆลายงามๆมาเลยนะคะเราจัดสรรให้ท่านเลยนะคะ number สี่วันนี้สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะสินค้าของเราโอเคตรงหน้าปกทุกผืนทุกอันนะคะ number สี่เนาะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะสินค้าเรามีแท้แน่นอน number สี่นะคะ วันนี้สินค้าของเราตรงหน้าปกหากท่านต้องการไปฝากไปต้อนโอเคนะคะสวยงามแท้แน่นอนนะคะ ต่อมาเป็น number ห้านะคะ number ห้าอันนี้ก็สวยนะคะสีสดใสนะคะ สีสดใสอันนี้ชมพูออกโอรสนะคะท่านดูดีๆนะคะสวยทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะชมพูออกโอรสนะคะทั้งใหญ่ทั้งรสนะคะสวยค่ะลายหมีโบราณ number ห้านะคะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะวันนี้สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกผืนทุกอันทุกชิ้นนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านห้าร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยทั้งใหญ่ทั้งยาวลายสวยงามมากนะคะ เสียบแต่ริมม่วงนะคะท่านดูดีๆนะคะนี่ค่ะ ลายสวยงามนะคะท่านดูดีๆลายงามนะคะเป็นลายลูกแก้วนะคะสไลด์สามทีโทนนะคะสีพัดเทลนะคะแบบนี้เรียกว่าสีพัดเทลนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะ number หกนะคะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขาย number หกนะคะเรียกว่าม่วงพัดเทลนะคะสวยลายนี้ก็มีผืนเดียวนะคะให้ท่านต้องการทักเข้ามาได้นะคะท่านต้องการทักทักเข้ามาได้เลยนะคะห้าร้อยแปดสิบนะคะถ้าท่านเอารวมแพ็กเกจเป็นกล่องก็หกร้อยนะคะเอาแต่ผ้าก็ห้าร้อยแปดสิบเราห่อโลโก้ผ้าครามสวยๆให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ สวยค่ะสินค้ามีกิ่งพร้อมขายนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยแปดสิบสีม่วงเนาะ เป็นสีม่วงนะคะอันนี้เป็นม่วงคนละแบบนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะลายสวยงามทั้งใหญ่ทั้งยาวจริงๆนะคะหากขอให้ท่านดูนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรามีตรงหน้าปกเลยนะคะแท้แน่นอนเลยนะคะ number เจ็ดนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะนำเสนอให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยแปดสิบใหญ่ยาวจริงๆนะคะตัวนี้วรดารู้สึกว่าจะเกือบสามเมตรด้วยซ้ำไปยาวแท้แน่นอนนะคะบางผืนยาวจริงๆนะคะผ้า บางผืนยาวมากนะคะอย่างเช่นผืนชุดแสกสวยงามมากเลยนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวแบบนี้นะคะ number แปดนี่ก็สวยค่ะลายงามนะคะลายนี้สวยแท้แน่นอนนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านวันนี้เรามีสินค้าให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะลายสวยนะคะบรรดาของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะมีแต่ราคามิตรภาพนะคะห้าร้อยแปดสิบวันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้สินค้าของเรามีตรงหน้าปกพร้อมจะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ number แปดเนาะสินค้าของเราโอเคนะคะ number แปดนะคะ ต่อมาเป็น number เก้านะคะ number เก้า number เก้านี่ก็สวยทั้งใหญ่ทั้งยาวเช่นกันนะคะอันนี้สีโอรสนะคะ งามค่ะสินค้าของเราโอเคท่านดูดีๆนะคะสินค้าแต่ละผืนแต่ละอันยาวยาวมากนะคะทั้งยาวทั้งกว้างนะคะเราก็ยังจัดโปรให้ท่านนะคะเพียงห้าร้อยแปดสิบนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะในราคามิตรภาพค่ะผืนละห้าร้อยแปดสิบนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามาเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะตรงหน้าปกนะคะโอเคไหมคะสินค้าแบบนี้ท่านชอบชอบไหมคะวรดาชอบมากเลยนะคะได้สินค้าสวยๆมาตลอดนะคะ ต่อมาเราจะมีลายพิเศษนะคะวันนี้มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สามผืนเท่านั้นนะคะลายพิเศษของเราคือลายนกยุงนะคะ ลายนกยุงเพิ่งได้มานะคะวันนี้นะคะรอบๆก่อนๆขายหมดไปนะคะเพราะว่าสินค้ามาแล้วก็หมดนี่ค่ะลายนกยุงท่านดูดีๆนะคะเป็นนกยุงคู่นะคะตัวนี้นกยุงคู่เนาะ นกยุงคู่นะคะตัวนี้นกยุงคู่นะคะเราขายเลยนะนกยุงคู่ลำแพนท่านดูดีๆสวยนะคะสวยเราจัดโปรให้ท่านผืนละหกร้อยบาทนะคะจากผืนละเก้าร้อยเก้าสิบลายนกยุงนะคะเราจะปรับราคาแค่ยี่สิบบาทนะคะ ผืนละหกร้อยบาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะอันนี้เป็น number สิบนะคะสวยแท้แน่นอนลายนกยุงนะคะสวยค่ะ นี่ค่ะท่านดูนะคะสีครามสไลด์สามทีโทนสวยงามนะคะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะสินค้าของเรามีตรงหน้าปกแท้แน่นอนเลยนะคะลายนกยุงคู่นะคะ ต่อมาอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นนกยุงนะคะ แต่ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองสวยงามแท้แน่นอนนะคะ หากท่านต้องการท่านก็รับไปเลยนะคะ สินค้าของเราไม่ต้องรอนะคะ ถ้าหากท่านรอไปเรื่อยๆไม่มีหรอกค่ะวรดาขอเรียนพ่อแม่ตามตรงเลยนะคะ มีลูกค้าบางคนบอกว่าอยากได้ลายเดิมอะไรไม่มีค่ะ สินค้าทอไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ยังไม่มีสินค้าเลย เพราะว่าแม่กี่ทอเกี่ยวข้าวนะคะ หากท่านรอไปรอไปท่านก็อาจจะได้ค่ะ แต่ได้เป็นลายอื่นไม่มีหรอกค่ะลายเดิม เพราะว่าผ้าแต่ละฟืมผ้าแต่ละเวลาไม่เหมือนกันย้อมวันนี้เป็นอีกสีหนึ่งย้อมวันหลัง อากาศอาจจะแดดหรืออาจจะฝนตกก็เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นย้อมคามธรรมชาตินะคะ ตัวนี้ number สิบเอ็ด หกร้อยบาทท่านเช่นกันนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักมาเลยนะคะ เพียงหกร้อยบาทเท่านั้น สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ หากท่านต้องการทักเข้ามาเลยนะคะ ถ้าท่านอยากได้ลายพิเศษกรุณาทักเลยนะคะ ถ้าท่านไม่รับก็น่าเสียดายนะคะ เพราะว่าสินค้าไม่มีหมุนเวียนมาอีกนะคะ สินค้าอาจจะมีมาแต่เป็นลายอื่นนะคะ จะไม่เป็นลายนี้ สินค้ามีแน่นอนแต่เป็นลายอื่นเนาะ เพราะสินค้าเราทอไปเรื่อยๆ พบว่าเป็นงาน handmade นะคะ มือทอนะคะ มือทอ handmade นี่ค่ะ อันนี้ก็นกยุงนะคะ นกยุงนี่ก็สวยเห็นไหมคะ สไลด์สไลด์สวยงามมากนะคะ นกยุงเนื้อแน่นนะคะ เนื้อแน่นสวยค่ะ เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นจากราคา เก้าร้อยเก้าสิบ หรือ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ บางที่ขายคนละราคากับวรดานะคะ แต่วรดาจัดให้เลยนะคะ เพียงหกร้อยบาทลายพิเศษลายนกยุงนะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ เพียงพื้นละหกร้อยบาทเท่านั้น ผ้านิ่มผ้าสีตะกอนลายลูกแก้วนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ ดูดีๆนะคะ ดูดีๆที่ท่านชอบนะคะ ท่านชอบผืนไหนเอาผืนนั้นผืนกับวรดาก็สวยนะคะ อันนี้เป็น number หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลายหมีทั่วไปห้าร้อยแปดสิบนะคะ ในคลิปนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ เอ เอ พรีเมียมผ้านิ่มนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามานะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายพร้อมที่จะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรมีแต่คำว่าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาวรดาตลอดมานะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ